สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวครับคุณผู้ฟังวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารนะครับอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้มีการมอบหมายจัดทำนะครับคำของบประมาณนะครับในปี 2567 ที่จะเน้น 6 เรื่องหลักๆนะครับเดี๋ยวจะมีการพูดคุยในส่วนของรายละเอียดของข่าวนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่ได้มีการแจ้งเตือน 3 สัญญาณครับบ่งบอกเข้าสู่วัยทองนะครับแนะ 5 เคล็ดลับให้กับผู้หญิงวัย 45 อัพนะครับรับมือกับในส่วนของวัยทองอีกด้วย และกรมการแพทย์ครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการออกมาพูดคุยแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับในช่วงปิดเทอมครับคุณผู้ฟังให้เด็กๆเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงในรายละเอียดของข่าวสุขภาพนะครับคุณผู้ฟังเรามาพูดถึงเกี่ยวกับการจัดหางานครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการจัดหางานเองเนี่ยได้มีการพร้อมลุยนะครับในช่วงของเดือนตุลาที่ได้มีการลุกนะครับ15 สถานประกอบการเอกชนนะครับในการเร่งเครื่องส่งเสริมการจ้างงานคนพิการแบบเชิงสังคมทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งกำกับดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับนโยบายของกระทรวงแรงงานทางด้านของการมุ่งเน้นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะนะครับกลุ่มคนพิการเพื่อให้มีหลักประกันทางสังคมยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งทางกระทรวงครับก็ได้มีการจัดทำโครงการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมโดยประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเป็นการเชิญชวนนายจ้างสถานประกอบการนะครับที่เคยใช้สิทธิมาตรา 34 ในการส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้เปลี่ยนมาเป็นสิทธิมาตรา 35 ประเภทจ้างงานเหมาช่วงงานหรือว่าจ้างเหมาบริการโดยจ้างงานคนพิการนะครับเข้ามาในการปฏิบัติงานสนับสนุนหน่วยงานสาธารณสุขที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการซึ่งจะเกิดประโยชน์นะครับกับคนพิการโดยตรงรวมไปถึงนะครับที่สามารถช่วยคนพิการนะครับในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับโอกาสในการมีอาชีพมีรายได้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการรับความร่วมมือนะครับจากสถานประกอบการเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดีทั้งนี้ก็ได้มีการพูดถึงโอกาสและก็การสร้างโอกาสนะครับในการขับเคลื่อนให้คนพิการมีงานทำมีรายได้ที่ดี นำตรงนี้นะครับไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งในปี 2566 ที่จะมาถึงครับคุณผู้ฟังทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยก็มีการขยายเป้าหมายการมีงานทำให้กับคนพิการเพิ่มขึ้น 20% จำนวนกว่า 1,800 คนซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมการจัดหางานนะครับเชิญชวนนายจ้างและสถานประกอบการเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางด้านของรองอธิบดีกรมการจัดหางานเองครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่ากรมการจัดหางานนะครับได้มีการรับคำสั่งนะครับจากท่านรัฐมนตรีโดยการเชิญชวนนะครับสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมสอดรับนะครับกับการเพิ่มเป้าหมายนะครับให้คนพิการมีงานทำทางด้านของอธิบดีกรมการจัดหางานเองครับก็ได้มีการมอบหมายให้ทางบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโรงงานสำโรงสำนักงานใหญ่พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเป็นการประชุมหารือและเชิญชวนบริษัทนะครับเข้าร่วมโครงการจากเดิมนะครับที่ส่งเงินเข้ากองทุนมาตรา 34 นะครับให้เปลี่ยนมาเป็นใช้สิทธิมาตรา 35 โดยมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะครับรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการหารือกับเรื่องประเด็นดังกล่าวอีกด้วยนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้เองเนี่ยทางกรมเองครับก็มีเป้าหมายในการพบปะและก็มีการหารือกับสถานประกอบการเอกชนโดยมีผู้ตรวจราชการนะครับทางกรมเนี่ยลงพื้นที่เพื่อเป็นการแนะนำแล้วก็เชิญชวนนะครับให้แต่ละบริษัทนะครับทั้งหมด15บริษัทนะครับเข้าร่วมโครงการในส่วนตรงนี้อีกด้วยโดยโครงการนี้นะครับจะก่อให้เกิดนะครับการสร้างรายได้กับคนพิการโดยตรงนอกเหนือนะครับจากการที่จะได้เบี้ยยังชีพคนพิการโดยสามารถนะครับทำงานได้ที่หน่วยงานใกล้บ้านเป็นอีกหนึ่งการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการและครอบครัวให้ดีขึ้นมีอาชีพมีรายได้โดยทางด้านทางกรมเองนะครับก็จะอำนวยความสะดวกสถานประกอบการให้สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิผ่านระบบ e-service นอกจากนี้นะครับยังมีทีมงานนะครับในการติดตามประเมินผลเพื่อเป็นการดูแลคนพิการนะครับแทนสถานประกอบการอีกด้วยสำหรับในส่วนของสถานประกอบการนะครับที่จะประสงค์เข้าร่วมโครงการสามารถสอบถามติดต่อขอรับการบริการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครทุกเขตพื้นที่หรือว่าสามารถลงทะเบียนนะครับในการใช้รับสิทธินะครับระบบ e-service ของทางกรมการจัดหางานได้หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางสายด่วนนะครับกระทรวงแรงงานที่เบอร์ 1506 กด 2 นั่นเองครับทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีการที่เราช่วยเหลือคนพิการหรือว่าช่วยเหลือให้สังคมเนี่ยแต่ละคนนะครับมีงานทำมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้แต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละครอบครัวนะครับมีสุขภาพทางด้านความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมไปถึงนะครับสุขภาพชีวิตต่างๆเนี่ยที่ก็มันจะดีขึ้นถ้าหากเรามีงานทำแล้วก็มีเงินหล่อเลี้ยงในครอบครัวหรือว่าครัวเรือนรวมไปถึงชุมชนอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนข่าวต่อมานะครับทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณผู้ฟังได้มีการมอบหมายในการจัดทำคำของงบลงทุนนะครับในปี 2567 นะครับที่จะมีการยก 6 ประเด็นสำคัญหลักๆนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยที่เป็นประธานในการประชุมชี้แนวทางในการจัดทำคำของงบลงทุนงบประมาณรายจ่ายนะครับประจำปี 2567 สำหรับหน่วยงานส่วนภูมิภาคสำหรับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็พร้อมที่จะมอบนโยบายแนวทางในการบริหารการจัดการงบประมาณเงินลงทุนนะครับแล้วก็รวมไปถึงค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างเพื่อที่จะก่อให้เกิดความคุ้มค่าทั่วถึงและเป็นธรรมเหมาะสมกับพื้นที่และเป็นการยกระดับนะครับศักยภาพของหน่วยงานและให้การบริการเนี่ยได้มีการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านของนายแพทย์โอภาสกล่าวนะครับว่า ภาพรวมของงบประมาณเงินลงทุนนะครับในปี 2567 กำหนดวงเงินนะครับเบื้องต้นนะครับประมาณ 20,000 ล้านบาทแบ่งเป็นวงเงินนะครับผูกพันเดิมวงเงินรายการใหม่และวงเงินพัฒนาตามนโยบาย Service Plan โดยในปีนี้นะครับจะมีการบริหารการจัดการในหลายส่วนเพื่อเป็นการครอบคลุมนะครับและสอดคล้องครับกับนโยบายของทางรัฐบาลและก็นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการมอบหมายไว้ รวมไปถึงนะครับนโยบายในส่วนของ Health for Well นะครับซึ่งจะเป็นการใช้สุขภาพในการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งในกรอบการดำเนินการนะครับที่จะใช้ในการจัดทำงบประมาณในปี 2567 จะสอดคล้องนะครับกับ 6 เรื่องหลักๆที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับ 13 ที่เป็นการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการจัดทำยุทธศาสตร์เพื่อเป็นการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพบริบทต่างๆนะครับในสุขภาพในทุกมิติรองรับสังคมผู้สูงอายุลดอัตราการตายจากโรคสำคัญและสนับสนุนนะครับครุภัณฑ์นวัตกรรมของไทยในส่วนที่2ครับนโยบายทางด้านของทิศทางและการดำเนินงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขทางด้านของการลงทุนเองนะครับนั่นก็คือการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์สร้างเสริมความเข้มแข็งนะครับระบบบริการแบบไร้รอยต่อเน้นผู้ป่วยนะครับเป็นศูนย์กลางยกระดับความมั่นคงทางด้านสุขภาพรองรับภาวะฉุกเฉินผลักดันบริการการแพทย์และสาธารณสุขสู่ยุคดิจิทัลและนวัตกรรมการแพทย์ในส่วนที่3ครับแผนบริการด้านการรักษาและเป็นการเพิ่มศักยภาพในการให้บริการนะครับในทุกเขตพื้นที่สุขภาพและในส่วนที่4ครับนโยบายในส่วนของ EMS หรือว่า Environment Modernization Smart Service ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับระบบบำบัดน้ำเสีย Solar Rooftop แล้วก็รวมไปถึงนะครับสนับสนุนการจัดบริการในรูปแบบใหม่ให้ครอบคลุมและทันสมัยและในส่วนที่5ครับสนับสนุนการรองรับนะครับการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะครับตามสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่และสาธารณภัยต่างๆและในส่วนที่6ครับการพัฒนาทางด้านของความปลอดภัยและการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรอาคารที่พักและการรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานบริการรวมไปถึงนะครับกล้องวงจรปิดหรือว่า Security ต่างๆทั้งนี้นะครับทางด้านของทางกระทรวงเองนะครับก็ขอให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดวางแผนนะครับร่วมกันนะครับในส่วนของทุกจังหวัดเลยในการดูแล โรงพยาบาลต่างๆรวมไปถึงนะครับการกระจายงบประมาณตามนโยบาย One Province One Hospital เพื่อเป็นการใช้งบประมาณนะครับได้สอดคล้องมากยิ่งขึ้นซึ่งผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากในส่วนในปี 2567 ที่จะมาถึงนะครับคุณผู้ฟังขั้นตอนของการดำเนินงานเนี่ยไม่ต่างจากเดิมแต่ขอให้เน้นการเร่งรัดนะครับแล้วก็ในการดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยดำเนินงานตามแผนที่กำหนดและตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนเช่นเดียวกันทางด้านของแพทย์หญิงพงษ์เกษมไข่มุกรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางด้านของกองบริหารการสาธารณสุขนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในการบริหารทรัพยากรทางด้านงบลงทุนครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างให้กับหน่วยงานส่วนภูมิภาคในสังกัดเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้สู่การปฏิบัติแล้วก็รวมไปถึงนะครับการดำเนินงานเป็นอย่างมีประสิทธิภาพจึงต้องมีการประชุมชี้แจงแนวทางจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2567 ตามนโยบายของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขโดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาครับผิดชอบนะครับงานบริหารงบประมาณเงินลงทุนต่างๆทุกเขตสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปเข้าร่วมประชุมนะครับทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์นั่นเองทั้งนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทุกกระทรวงเองนะครับก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้รวมไปถึงนะครับการบริการการรักษาต่างๆทางด้านของทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการรักษาเป็นอย่างมากทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยหรือว่าคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงการบริการได้ง่ายที่สุดนะครับ ในส่วนของข่าวอีกข่าวนึงนะครับที่ได้มีการเตือน3สัญญาณครับคุณผู้ฟังที่เป็นการบ่งชี้นะครับว่าวัยทองแล้วก็ในส่วนของเตือนนะครับหญิงวัยอายุ 45 อัพนะครับในการรับมือและมีเคล็ดลับในการมาบอกต่อในวันนี้ครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยนะครับว่าองค์การอนามัยโลกนะครับได้มีการกำหนดในช่วงของเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับจะมีวันสตรีวัยทองโลกนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ให้สตรีวัยทองนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป และให้ความสำคัญนะครับและตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมดูแลสุขภาพตนเองเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทางด้านสุขภาพของสตรีในช่วงใกล้หมดหรือว่าหมดประจำเดือนซึ่งในช่วงอายุ 45-55 ปีนะครับเมื่อย่างเข้าสู่วัยทองจะพบการเปลี่ยนแปลงของร่างกายโดยเฉพาะนะครับการทำงานของรังไข่ที่สร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะครับลดน้อยลงอย่างมากส่งผลให้นะครับประจำเดือนเนี่ยมาไม่สม่ำเสมอจนถึงหมดประจำเดือนถ้าหากนะครับประจำเดือนขาดไปครบ1ปีแสดงว่ารังไข่เนี่ยได้หยุดทำงานแล้วถือว่าเป็นการเข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์แบบทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพตามมาสังเกตนะครับได้จาก3สัญญาณนะครับในการบ่งชี้อาการวัยทอง ซึ่งอาการที่1นะก็คือจะมีอาการร้อนวูบวาบนะครับตามตัวและหน้าอกนะครับอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดเหงื่อออกมากโดยเฉพาะเวลากลางคืนและในส่วนอาการที่2นะครับช่องคลอดแห้งผิวแห้งปัสสาวะบ่อยและกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นอนไม่หลับความต้องการและความรู้สึกทางเพศลดลงและส่วนอาการที่3นะครับโรคที่เกิดจากความเสื่อมถอยของร่างกายตามอายุไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคหัวใจและหลอดเลือดภาวะอ้วนลงพุงความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงภาวะดื้อต่ออินซูลินและโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนั่นเองทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยได้มีการพูดถึงในส่วนของการดูแลสุขภาพเพื่อเป็นการรับมือการเข้าสู่สตรีวัยทองสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำได้ทั้งหมด5วิธีนะครับคุณผู้ฟัง ในส่วนวิธีที่1นะครับนั่นก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และเน้นการกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงไม่ว่าจะเป็นนมโยเกิร์ตงาขาวงาดำปลาขนาดเล็กผักใบเขียวนะครับรวมไปถึงนะครับแคลเซียมที่รับเข้าไปเนี่ยต้องเป็นในส่วนของตัวเสริมสร้างกระดูกและเพื่อเป็นการป้องกันนะครับภาวะกระดูกพรุนและต้องกินอาหารนะครับที่มีสารไฟโตเอสโตรเจนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถั่วเมล็ดแห้งโดยเฉพาะถั่วเหลืองหรือผลิตภัณฑ์นะครับถั่วเหลืองในปริมาณพอเหมาะจะสามารถช่วยลดอาการวูบวาบนะครับของสตรีวัยทองที่หมดประจำเดือนได้และในส่วนที่2นะครับคุณผู้ฟังลดอาหารประเภทแป้งอาหารมันอาหารทอดอาหารเค็มอาหารหวานชากาแฟหรือว่าอาหารที่มีส่วนผสมนะครับของคาเฟอีนเพราะอาจจะทำให้อาการนะครับแปรปรวนได้และกระวนกระวายมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับยังช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับไม่ให้เกิดภาวะอ้วนลงพุงป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงรวมทั้งนะครับควรงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดการสูบบุหรี่อีกด้วยและในส่วนที่3นะครับการออกกำลังกายสร้างเสริมมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและให้ร่างกายนะครับได้รับแสงแดดบ้างนะครับเพื่อที่จะเป็นการช่วยสร้างวิตามินดีซึ่งมีส่วนช่วยนะครับในการดูดซึมแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเดินเร็วปั่นจักรยานว่ายน้ำโยคะลำมวยจีนเมื่ออายุมากขึ้นนะครับก็ควรออกกำลังกายให้แข็งแรงนะครับโดยข้อเข่านะครับก็จะสามารถรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้น ไม่ควรออกกำลังกายนะครับที่ใช้แรงกระแทกเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อไขข้อแล้วก็ในส่วนของกระดูกข้อเข่าเสื่อมได้และในส่วนที่4นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงจะช่วยเพิ่มความจำทำให้มีสุขภาพที่ดีและมีอายุที่ยืนยาวและในส่วนที่5ครับรู้จักการผ่อนคลายความเครียดทำจิตใจให้แจ่มใส ทั้งนี้นะครับถ้าหากพบว่านะครับอาการดังกล่าวมีความรุนแรงขึ้นนะครับหรือว่ามีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันสามารถเข้ารับการบริการที่คลินิกวัยทองคลินิกส่งเสริมสุขภาพซึ่งจะให้บริการให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาการของวัยทองและให้บริการในการตรวจร่างกายทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูง การวัดความดันโลหิตนะครับรวมไปถึงการครับตรวจค่าน้ำตาลและไขมันในเลือด และตรวจความหนาแน่นนะครับของกระดูก ตรวจมะเร็งนะครับปากมดลูกนะครับมะเร็งเต้านม เพื่อเป็นการประเมินอาการและรับคำแนะนำจากทางการแพทย์ และเป็นการป้องกันในการรักษาดูแลตนเองอย่างถูกต้อง และถูกวิธีตามขั้นตอนต่อไปนะครับในส่วนของผู้สูงอายุครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับต้องมีการดูแลสุขภาพอย่างดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็สามารถอยู่กับคนที่เรารักนะครับได้ไปนานๆ เพื่อที่ตัวเราเองนะครับจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่กับคนที่เรารักได้นานๆนะครับและสามารถนะครับได้เห็นนะครับสิ่งประสบความสำเร็จต่างๆนะครับสำหรับคนในครอบครัวอีกเช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังการรักษาสุขภาพเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับคนที่เรารักอีกเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมพิธี ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี 2565 ในวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เวลา 9:29 น.ณ วัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหาร ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่ กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี 157-2-07619-6 หรือบริจาคได้ในวันพิธี
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วย ความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน